ทำน้อยแต่มากค่ะ มองแวบแรกนะคะจำไม่ได้เลยว่านี่คือน้องต้าห์อู๋ที่บอกว่าทำน้อยก็คือน้องไปทำตาสองชั้นมาใหม่
อู
แต่ทำไมทำแค่ตาสองชั้น ใบหน้าโดยรวมถึงดูเปลี่ยนขนาดนี้ เคยเจอน้องต้าห์อู๋นะคะ บอกเลยว่าน้องเป็นคนที่มีบุคลิกเนี่ย signature อยู่ที่ดวงตาเลย ตามีความไม่เท่ากันนะคะ ตาข้างหนึ่งเนี่ยชั้นไม่ชัด อีกข้างหนึ่งก็คือแบบว่าไม่มีชั้นเนาะ ก็คือจะเป็นคนที่หนุ่มตี๋ๆนี่แหละทำให้เวลาเขาลืมตาหรือเบิ่งมองเนี่ยคิ้วมันจะมีความแบบยกกระดกหางคิ้วแบบทำให้หลังการทำตาไปสองชั้นแล้วเนี่ยสังเกตว่าคิ้วน้องก็ดูเปลี่ยนไปทำให้ใบหน้าโดยรวมมีความหวานแล้วก็ละมุนขึ้น
นี้
ทุกคนอย่าลืมนะว่านี่คือการทำตาหลังจากทำไม่นานเอง เพราะฉะนั้นตายังมีความบวมอยู่ มันยังไม่เข้ารูปซะทีเดียว ลองมาดูที่โครงหน้าส่วนอื่นบ้างหน้าน้องเนี่ยมีความเหมือนเดิมนะคะ เป็นคนที่มีความหน้าเรียวอยู่แล้ว เห็นกระดูกค่อนข้างชัดแนวโหนกแก้มนะ ซึ่งวันนี้จะบอกว่าการแต่งหน้าก็อาจจะมีความเปลี่ยนไปทำให้บางทีเนี่ยภาพรวมของการมองมันก็เลยดูเปลี่ยนลุคไปนั่นเองอย่าลืมรอติดตามว่าหลังจากมันเข้าที่มากกว่านี้นะคะ
คน
จะหน้าเป็นยังไง วิเคราะห์ใครต่อบอกกันมาเลย